เตือนภัย บัญชีม้า บัญชีสุดอันตราย มาทำความรู้จักบัญชีม้า บัญชีสุดอันตรายกันเถอะ เผลอทำผิดเสี่ยงติดคุกไม่รู้ตัว บัญชีม้าคือบัญชีที่เปิดขึ้นมาใช้เป็นบัญชีตัวแทนในการใช้ทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆ ส่วนใหญ่นำไปใช้ในทางทุจริต หรือฟอกเงินของแก๊งมิจฉาชีพที่เกี่ยวกับการพนัน ฉ้อโกง ยาเสพติด มิจฉาชีพส่วนใหญ่มักมีกลอุบายโดยทำงานเป็นขบวนการ มักพบว่ามีบัญชีม้าหลายบัญชี เพื่อใช้ส่งต่อเงินเป็นทอดๆ จากบัญชีสู่บัญชี เพื่อป้องกันการตรวจสอบของตำรวจ หรือการถูกอายัดเงิน และส่วนมากในสังคมออนไลน์ มีการขายบัญชีเงินฝากกันอย่างเปิดเผย ตั้งแต่ราคา 800 บาท จนถึง 20,000 บาท โดยบัญชีม้าจะถูกรวบรวมเป็นแพ็กเกจพร้อมใช้งาน ซึ่งมีบัญชีที่มาพร้อมกับสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน และซิมการ์ดโทรศัพท์ เพื่อให้คนที่ซื้อไปใช้ผูกกับโมบายแบงกิ้งใช้ทำธุรกรรมออนไลน์ได้ทันที มิจฉาชีพจะยื่นข้อเสนอให้เปิดบัญชีเพื่อแลกกับเงินหรือสิ่งของเป็นค่าตอบแทนที่จูงใจ เพื่อนำบัญชีไปทำธุรกรรมส่งต่อเงินทุจริต จนท้ายที่สุดความผิดจะตกมาสู่เจ้าของบัญชี ซึ่งโทษของผู้เป็นเจ้าของบัญชีเป็นโทษหนัก เพราะมีทั้งปรับทั้งจำ มีโทษปรับสูงสุดถึง 300,000 บาท หรือจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือทั้งจำทั้งปรับ รวมทั้งผู้ที่ซื้อขายบัญชีเงินฝากหรือ e-wallet ที่นำมาใช้เป็นบัญชีม้า ซึ่งอาจก่อให้เกิดการกระทำความผิดทางอาญา มีโทษจำคุกตั้งแต่ 2 ถึง 5 ปี หรือปรับตั้งแต่ 200,000 บาทถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับด้วยเช่นกัน แนวทางการป้องกันง่ายๆ เพื่อไม่ให้ถูกหลอก คือไม่ต้องเห็นแก่เงินหรือของตอบแทน ตั้งสติไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะเปิดบัญชีธนาคาร และไม่นำบัญชีของเราให้คนอื่นไปทำธุรกรรมใดๆทั้งสิ้น โทษหนักทั้งปรับทั้งจำ หากรับเปิดบัญชีม้า แจ้งผ่านเว็บไซต์ thaipoliceonline.com